สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันแปลกไม่เคล้ามันแปลกลึกลับมันแปลกซะจนเกินคาด กลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน โอ้ เบนเทน โอ้
โอเคนะครับอยู่กับผมเลขคือคือ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา จัดอันดับนะผมเอเลี่ยนที่ตัวเล็กที่สุดนะผมใน Omini X นะอ่าก็เป็นห้าอันดับนะครับผมอ่า นะครับ จริงๆก็มีเยอะนะครับผมแต่ว่าตัวมันก็พอๆกันนะหลังจากนั้นนะนะเออก็เลยเอาแค่ห้าอันดับที่แบบว่าความสูงเห็นต่างกันได้ชัดเจนนะครับผม อ่ามันจะชัดเจนก็นี่นะผมผมมีเครื่องวัดนะก็คือ <laughs> กระถางต้นไม้ตรงนี้นะแล้วก็มีฟุตบาทด้วยนะครับผมนี่อ่าแล้วก็เรามาดูกันครับผมว่าอันดับที่ห้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไร นะครับผม ไปแล้วก็ดูนะครับผมอันดับที่ห้าไป นะครับที่ที่ผมคิดว่าตัวเล็กนะ นี่นะผมนี่ก็ตัวนี้เลยอ่านี่นะครับผม เจ้าตัวชื่ออะไรนะเนี่ยอัพชาร์กแต่เป็นอัพชาร์กสองเวอร์ชันนะอันนี้เป็นเวอร์ชัน ก็น่าจะตัวเท่ากันนะผมอัพชาร์กนี่นะครับก็จะตัวเตี้ยกว่าคนหน่อยนึงแต่ว่าตัวสูงกว่าฟุตบาทหน่อยนึงนะครับผม อ่านี่ ประมาณนี้เลยถ้ายืนตรงนี้ก็คือสุตัวเท่า <laughs> ตัวเท่าฟุตบาทนะครับผมที่มีหญ้าชั้นสองนะอ่าประมาณนี้นะผม สำหรับอันดับที่ห้านะครับผมสำหรับอัพชาร์กความสามารถก็กดตัว Z ก็จะเป็นการกินแล้วก็พ่นน้ำลายออกไปนะครับผมส่วนตัว X ตีลังกานะครับผม ตัว C เป็นการเลอพ่นเลเซอร์ออกมานะครับผมก็คือ เหมือนอ้วกอ่ะเออนะครับโหพูดแล้ว skill ดู ยักแหยงอ่ะนะครับผมนี่นะครับผมอันดับที่ห้าก็ผ่านไปละไปเราไปดูอันดับที่สี่นะครับผม อันดับที่สี่จะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากนะครับผม น้อง Echo Echo อ่าเพื่อนๆอาจจะงงเฮ้ยพี่ Echo มันตัวเท่ากับอัพชาร์กไม่ใช่เหรออ่าเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับผม นี่นะครับผมอันดับสี่ Echo ตัวเตี้ยกว่านี่นะครับผม Echo ตัวเตี้ยกว่าตัวพอๆกับหญ้าชั้นหนึ่งเลยนะอ่าเมื่อกี้นะผมอัพชาร์กนี่ตัวเท่าหญ้าชั้นสองใช่ป่ะ อันนี้ตัวตัวเตี้ยนะผมอ่าตัวแบบว่าไม่ตัวแบบลงมาลงมาจากหญ้าชั้นหนึ่งนะผม ตัวพอเตี้ยกว่าหญ้าชั้นหนึ่งด้วยซ้ำนะครับนี่น้อง Echo Echo ของเรา นะครับน่ารักหน้าตาเหมือนแบบไอ้ตุ๊กตาห้อยตุ๊กตาแขวนญี่ปุ่นอะ <laughs> อะไรวะนะนะครับผมเราไปดูนะ skill เนี่ย skill Z ของน้องนะครับผมก็จะสามารถแยกตัวเองออกมาได้นะครับผมเป็นประสิทธิโชคนะ ประสิทธิโชคเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ใช่แล้ว แล้วกดกด X นะครับ นี่จะเกิดเป็นปรากฏการณ์ somewhere everything somehow นะครับ อะไรวะนะ Jingle Bell หรือเปล่า ถ้ากดตัว C ก็จะเป็นการพ่นลำแสงนี่ไอ้พ่นเสียงนะผม ถ้ามีหลายตัวเนี่ยก็จะพ่นแบบโหเยอะเยอะเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับน้อง Echo Echo ตัวน้องเนี่ยก็ตัวแบบว่าสูงกว่าฟุตบาทหน่อยหนึ่งครับผม แต่ว่าตัวเตี้ยกว่าหญ้านะหญ้าที่อยู่บนฟุตบาทนะ อ่า ก็เป็นอันดับสี่นะครับผมสำหรับเอเลี่ยนที่ตัวเล็กที่สุดไปเราไปดูอันดับสามกัน นะครับ อันดับสามนี่ก็จะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผม นอกจากเกมมาเธอร์นะ เราไปดูเกมมาเธอร์กันนะครับผมนี่ เอาเพื่อนๆคงงงแล้วแบบ เอ้ย พี่เกมมาเธอร์อยู่อันดับสามเหรอ ผมนึกว่าอันดับหนึ่งหรืออันดับสองซะอีกนะครับผมอ่าน้องยังใครที่รู้นะผมก็จะมีรู้แล้วอยู่นะแบบอันดับหนึ่งเนี่ยคือใครนะครับผม แต่อันดับสองนี่งงแน่นอนว่าทำไมถึงไม่ใช่เกมมาเธอร์นะ ตัวเกมมาเธอร์เนี่ยก็จะสูงไม่ถึงครึ่งของฟุตบาทด้วยซ้ำนะครับผมนี่ นะครับ แต่ก็ยังสูงกว่าฟุตบาทตรงนี้นะอ่า น้องเกมมาเธอร์ของเรานะครับผม น่ารัก เอาอีกแกน่ารักอีกแก เราก็ดู Z นะครับผมตัว Z อ่าตัว Z เนี่ยจะเป็นการขี่รถนะ แต่ว่าต้องรอสักแป๊บหนึ่งรอสร้างนะครับ นี่ Lamborghini Lamborghini Aventador นี่เป็นไงโคตรชอบเรียก โคตรชอบเรียกรถแบบตอนตอนนี่เลยนะครับนี่โคตรเท่เฮ้ยเฮ้ยตาอะไรอ่ะ เฮ้ย มันเป็นตานี่นะเพื่อนๆ มันเป็นตาตาอะไรวะเนี่ย เหมือนตากิ๊กตากิกกี้ในคาเมนไรเดอร์ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยตาอะไรไม่รู้ไดช็อกเกอร์หรืออะไร เอออย่างเท่นะ ไปแล้วก็กลับล่างนะครับผม skill X ก็จะมีการสร้างประตู warp นะครับผม นี่แล้วก็สร้าง warp เราก็จะไม่ warp ตัวเองเข้าไปนะเพื่อนๆ นี่นะผมเป็นประตู warp นะเป็นมิติเนาอ่าแต่เหลือผมยังไม่ได้พาทัวร์มิติเนานะ อ่า skill C ก็จะเป็นการสร้างปืนนี่ครับผมสร้าง minigun อันเบิ่มๆมายิงอย่างนี้เลยนะ อ่าฮะอย่างเฟี้ยวนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับน้องเกมมาเธอร์นะครับผมตัวก็ประมาณไม่ถึงครึ่งของฟุตบาทนะครับผมแล้วก็เลยฟุตบาทตรงนี้มาครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็เกินครึ่งมาหน่อยหนึ่งนั่นแหละโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับน้องเกมมาเธอร์เราไปดูอันดับสองกันดีกว่านะครับผม อันดับสองนี่เพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงนะครับแต่ว่าน้องตัวเล็กมากนะครับ นี่ก็คือน้องบัตช็อกนะครับผมไป นี่นะครับอ่าฮะเห็นไหมตัวเล็กกว่าเกมมาเธอร์อีกนะครับน้องบัตช็อกเนี่ยอีน่ารักเฮ้ยเตงน่ารัก เสียงเป็นอะไรอ่ะ <laughs> นะครับผมดูดูน้องนะครับนี่หัวน้องเลยเลยฟุตบาทมาหน่อยนึงนะครับผมนี่แล้วก็โอ้โห ตัวตัวตัวเล็กกว่าครึ่งของครึ่ง ไอ้ไอ้นี่อีกนะผม กระถางต้นไม้นะเออ ดูดิเพื่อนๆน้องน่ารักปะ แต่ดำไปหน่อยนะผมผมปรับสีเป็นดำนะผมน้องก็เลยตาดำเปี้ยมเลยดำดำปีดำเปี้ยมคืออะไรวะ นะครับนี่เราก็มาดู skill ของน้องกันนะครับผม น้องบัตช็อกเนี่ยจะใช้อ่า skill Z เนี่ยจะเป็นบินนะครับผมเร็วอยู่นะมันอย่าไปทำไปเล่นนะน้องบินเร็วอยู่นะครับผม กดตัว X นะครับผมจะเป็นการนี่จะเป็นการ warp แล้วก็ทำ damage ด้วยนะ skill C จะเป็นการระเบิดเล็กๆน่ารัก มันน่ารักอะไรทุกอย่างเลย แต่น้องตัวเล็กแบบตัวตัวตัวสูงฟุตบาทตรงนี้หน่อยเดียวเองนะครับผมเออตัวเล็กประมาณนี้นะผมยังพอน่ารักนะเออส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าคือตัวไรนะครับผม ตัวที่เอเลี่ยนที่มีขนาดเล็กที่สุด เล็กจนแทบจะแบบว่าโหแทบจะมองไม่เห็นนะตัวเจ้าของใช้คนใช้เองยังมองตัวเองไม่เห็นเลยนะครับ จะบ้า <laughs> นะครับไปเราไปดูตัวนั้นกันนะครับผม ตัวน้องบัตช็อกนี่ก็ตัวเล็กนะครับเล็กกว่าเกมมาเตอร์แล้วกันนะเออนะฮะ ไปแล้วก็ไปดูกัน นะครับผม ตัวที่อันดับหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าคือตัวไร นั่นก็คือ
นาโนเมตรโอ้ยตัวเราเล็กกว่าฟุตบาทตรงนี้ซะอีกนะเนี่ย
เอาแกเสียงไปได้ <laughs> เสียงต้องเล็กไปด้วยเลยนี่นะผมนาโนเมตรเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ารูปร่างเขาดูชัดเจนขึ้นนะหรือว่าหรือว่าตัวใหญ่ขึ้นปะ เพื่อนๆว่าไงนี่นะผมมันดูมันมันดูเห็นชัดขึ้นนะนี่ตัวโคตรเตี้ยเตี้ยกว่าครึ่งฟุตบาทอันนี้อีกนะครับผมเตี้ยกว่าครึ่งของครึ่งนะฮะ ก็คือเล็กเขาเรียกว่าเล็กเล็กจัดๆเลยนะผมนะ ตัวเนี้ยเล็กจัดๆเลยนาโนเมตรเล็กที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของเอเลี่ยนที่ตัวเล็กที่สุดนะ อ่า
เอ๊ะเป็นเป็นปัญหาอะไรเราไปเล็กบนหัวนายเหรอ
โอ้โหห้าวซะด้วยเดี๋ยวก็บี้เห็บเลยเป็นบี้เป็นบี้เป็นมดเลยนะฮะเหยียบทีเดียวก็ตุยแล้วมั้งเนี่ย
เอ๊ะว่าเราอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ว่าไม่ใช่ละเสียงนะ <laughs> นะครับเราไปดู skill นะครับผม skill Z อ่า skill Z จะเป็นน้องก็จะกางปีกบินขึ้นนะครับผม ส่วน skill X เนี่ยจะเป็นการระเบิดเอ้ยระเบิดเท่ากับไอตัวน้องบัตช็อกเลยนะ อ่าก็ไม่ได้ระเบิดเล็กๆนะครับผมนี่ skill C ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์นะ แต่ไม่รู้จะ rework เมื่อไหร่นะแต่มี ultimate ไปแล้วเอ้ยอ้าวนี่ไงเรียบร้อยเลย นะครับนี่ไง bug bug แล้วตอนนี้เล็กจัดเล็กเกินเฮ้ยกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอกระเด็นออกมา มันดูเหมือนจะไกลนะแต่มันแต่จริงๆแล้วมันไม่ไกลเท่าไหร่นะมันกระเด็นแค่นี้เองนะ เออแต่ในนี้น้องตัวเล็กไงก็เลยดูแบบโอ้โหกระเด็นเป็นสิบเมตรเลยนะอ่าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ สำหรับเอ่อ ห้าอันดับเอเลี่ยนที่ตัวเล็กที่สุดในเกมนะครับผมเออนะครับผมไม่มีคลิปจะลงแล้วแต่ก็ยังมีอยู่แหละเดี๋ยวจะพาทัวร์เอ่อ มิทินาวนะครับผม ถ้าใครยังรอดูรอชมคลิปผมอยู่นะครับก็นะอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนกัน หรืออยากใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกบอกมาได้นะครับผมส่วนตัวผมผมมีมีแผนว่าจะไปเล่นเอ่ออาดัตตี้ทีฟอยู่นะครับผม เห็นเขามีรถฟรีมานะ ก็ว่าจะไปเล่นอยู่นะผมส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้าใครอยากให้เล่นอยากให้เล่นคนไหนวะ <laughs> แต่ผมเล่นเกมอะไรนอกจาก Omini X ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมใครที่คอมเมนต์ใครที่ มีไลค์เยอะสุดนะผมผมก็จะเล่นอันนั้นก่อนนะก็เพื่อเป็นเพื่อเป็นนี่นะผมเป็นระบบนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์คอมเมนต์มาว่าหลายคนว่าอยากให้เล่นเกมนี้เกมนี้เกมนี้แต่ผมไม่รู้ว่าควรจะเล่นอันไหนก่อนนะครับผมก็ขอยอดไลค์นะเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็พิมพ์แบบถ้าไม่อยากพิมพ์ชื่อซ้ำกันก็ให้กดไลค์แมปที่มีคนก่อนหน้านี้พิมพ์ไว้นะครับผมแล้วก็ผมจะดูยอดไลค์นะว่าใครได้ยอดไลค์เยอะสุดผมก็จะเล่นเกมนั้นนะครับให้นะฮะ โอเคส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้ว
จ้าไปแล้ว ไปแล้ว มืดแล้ว